ได้ตัวอะไรบ้างครับรอบนี้
รอบนี้ได้ผึ้ง แล้วก็แตนเบียน
ผมมีตัวใหญ่ๆแนนเบียนแมลงด้วงเต่า
ด้วงเต่าสีส้ม
ในภาพรวมเป็นยังไงครับตัวดีเยอะ
ตัวดีเยอะ
เยอะคือ
เนี่ยมีแมงมุมมีแมงปอ
เราก็ไปลงแปลงไปตรวจตัวแมลงตัวต้นข้าวแล้วก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็ออก present กันว่าแปลงนี้เป็นยังไงแปลงนี้เป็นยังไงเราจะแบ่งเป็นแปลงๆอยู่
เกษตรกรจะได้เรียนรู้ทั้งแปลง IPM ซึ่งมีการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน อิงตามหลักวิชาการ และจากแปลงพิสูจน์ทราบ ที่เปิดให้นักเรียนได้ทดลองวิธีตามที่ตนเองสนใจ ก่อนจะนำผลมาเปรียบเทียบกัน เพื่อหาคำตอบที่ใช่ที่สุดนั่นเอง
คือเขาจะเปรียบไปว่าระบบโรงเรียนเกษตรกรเนี่ยแปลงนาเนี่ยก็จะเหมือนอาจารย์ของเราบางทีก็อาจใช้คำว่าแปลงนาเนี่ยคือทั้งเป็นทั้งห้องเรียนแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์เราด้วยอะไรเงี้ยครับ